อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ห่างหายกันไปเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับสำหรับเกม Dragon Adventure นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับได้ฤกษ์งามยามดีในการกลับมาทำคลิปของเกม Dragon Adventure นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากในวันนี้เนี่ยทางเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตนะครับกิจกรรมคริสต์มาสนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันในรายละเอียดของกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้กันดีกว่านะว่าสำหรับกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับและของรางวัลต่างๆเนี่ยมีอะไรให้เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะสะสมได้บ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปวิดีโอนี้เลยละกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับในช่อง TikTok ได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับรายละเอียดของกิจกรรมคริสต์มาสในปี สองพันยี่สิบสาม กันในวันนี้เลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดนะครับของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆหรือว่าประจำปีนี้นั่นเองนะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับทางเกม Dragon Adventure เนี่ยได้ทำการเพิ่มกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมคริสต์มาสดีกว่านะว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมีของรางวัลนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงเจ้ามังกรตัวใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับในกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันที่ World ของกิจกรรมคริสต์มาสกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าต้นคริสต์มาสที่อยู่ใน World Origin เนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็จะมี quest เนี่ยนะครับให้เราทำตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็สามารถที่จะทำภารกิจนะครับหรือว่าเจ้าตัว quest เนี่ยเพื่อรับของรางวัลนะครับทางด้านบนของต้นคริสต์มาสได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีของรางวัลเนี่ยเรียงลำดับกันอยู่นั่นเองนะครับก็จะมี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาทำภารกิจนะครับเพื่อรับของรางวัลบนต้นคริสต์มาสได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ World ของ World Christmas เลยดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว World ของ World Christmas นี้เนี่ยนะครับจะมีชื่อว่า Winter World นั่นเองนะครับหรือว่าโลกแห่งความหนาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการที่เราจะไปที่ Winter World ได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปที่ Winter World โดยมาที่ Portal ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เดินเข้า Portal ไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเจอกับโลกนะครับที่มีชื่อว่า Winter Wonderland นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรนะครับมากมายเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่า มังกรนะครับที่เป็นมังกรใหม่ของกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้นะครับจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับหรือว่าในกิจกรรมคริสต์มาส part ที่สองนั่นเองนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ World Winter Wonderland กันก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อนๆก็สามารถกด Teleport หรือว่า Warp ไปได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะและหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับทำการ warp มาที่ World Winter Wonderland เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สิ่งแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เจ้าตัว Title นะครับเพื่อนๆหรือว่าเจ้าตัวข้อความบนหัวแบบเท่ๆเลยเนี่ยนะครับไปเลยฟรีๆแบบยังไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีสวมใส่ก็กดไปที่เมนูทางด้านล่างนะแล้วกดที่ Title ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้นะครับ Title ที่มีชื่อว่า Candy Cane Conqueror นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกด Equip นะครับเพื่อเป็นการสวมใส่นั่นเองนะก็จะมีข้อความขึ้นบนหัวเนี่ยเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อแสดงว่าเราเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นที่ได้ทำการเข้าร่วมกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับเดินมาที่เจ้าตัว Snowman ที่ถือไข่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้ทำการคุยหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเจ้า Snowman เนี่ยก็จะทำการแนะนำนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบนะครับหรือว่ารายละเอียดต่างๆในกิจกรรมนะครับพร้อมกับให้เจ้าตัว Snowflake เรามา ยี่สิบห้า อันนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Snowflake นี้เนี่ยนะครับจะเป็นค่าเงินนะครับในการใช้แลกของรางวัลต่างๆในกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Snowflake เราก็สามารถที่จะใช้ Robux ซื้อได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นการเล่นมินิเกมต่างๆในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการรับ Snowflake ได้นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกที่จะใช้ Robux ในการซื้อเจ้าตัว Snowflake นี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปเล่นมินิเกมนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆเพื่อรับเจ้าตัว Snowflake ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะซึ่งเจ้าตัวมินิเกมเนี่ยนะครับในปีนี้นะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่มินิเกมให้เราสามารถเลือกเล่นได้นั่นเองนะครับเรามาดูกันที่มินิเกมแรกเลยละกันนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าตัวมินิเกมแรกนะครับเพื่อนๆจะเป็นมินิเกม Santa Workshop นั่นเองนะครับโดยนะครับวิธีการเข้าร่วมก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่วงล้อตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Santa Workshop นี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการส่งของขวัญของ Santa นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องรอเจ้าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเริ่มหรือว่าเขียนว่า start in นะครับเพื่อนๆเราก็จะมีเวลาบอกนะว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มนะครับในอีกกี่นาทีนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับที่มันเขียนว่า end in หนึ่ง เอ็ม เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คือกิจกรรมเนี่ยนะครับในขณะนี้มันยังเริ่มอยู่นั่นเองนะครับเราก็ต้องรอกิจกรรมเนี่ยจบรอบไปก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็รอตัวกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ Santa Helper เนี่ยในการเริ่มใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมเจ้าตัวกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับเล่นตัวกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับในการได้รับนะครับเจ้าตัว Snowflake นะครับหรือว่าค่าเงินในกิจกรรมคริสต์มาสนะครับรวมไปถึงน้ำยาต่างๆนะครับรวมไปถึงไข่ของกิจกรรม Winter Event เนี่ยนะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้รับจากการเล่นมินิเกมด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆมินิเกมถัดไปนะครับเป็นมินิเกม Gingerbread Baker นั่นเองนะครับโดยมินิเกมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นมินิเกมนะครับเกี่ยวกับการทำขนมผิงนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวมินิเกมนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยทันทีนะครับเพราะว่าเป็นมินิเกมนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นมินิเกมแบบเดี่ยวนั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยเล่นคนเดียวไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเป็นทีมกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับเจ้าตัว Gingerbread นี้เนี่ยนะครับให้เป็นไปตามออเดอร์ทางด้านขวานั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะมีออเดอร์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์ได้สามครั้งนะครับโดยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการกดใส่ท็อปปิ้งนะครับตามจำนวนนะครับเพื่อนๆที่ทางออเดอร์เนี่ยมันได้ทำการใส่เข้ามานั่นเองนะครับก็จะมีตัวครีมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวท็อปปิ้งเท่านั้นเองนะครับก็ให้เลือกครีมนะครับครีมก็จะมีสีแดงนะครับกับสีเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีท็อปปิ้งเนี่ยสามอย่างนั่นเองนะครับให้เราสังเกตจากตามภาพทางด้านขวาบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ทำไปนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับทำจนครบตามจำนวน สามสิบ อันแล้วเนี่ยนะครับซึ่งหากเราทำครบ สามสิบ อันเนี่ยเราจะได้เปิดเจ้าตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยนะครับสองใบนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราทำพลาดครบ สาม ครั้งเนี่ยนะครับเราจะได้เปิดการ์ดเพียงหนึ่งใบนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวการ์ดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดในการสุ่มของรางวัลในกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง Snowflake นะครับแล้วก็จะมีไข่นะครับของกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีของรางวัลเนี่ยนะครับในการสุ่มค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองมาเล่นเจ้าตัวมินิเกมนี้กันดูนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวมินิเกมนี้เนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาในการ cooldown นะครับหลังจากที่เราเล่นจบเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับมินิเกมนะครับของเจ้าตัวกิจกรรม Ginger Baker นั่นเองนะครับมินิเกมถัดไปนะครับเป็นมินิเกม Nutcracker นั่นเองนะครับมินิเกมนี้ก็จะเป็นมินิเกมเกี่ยวกับการจัดการกับเหล่าแครกเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยมินิเกมนี้เนี่ยนะครับต้องมีผู้เล่นนะครับสองคนขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นมินิเกมประเภท co-op นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือต้องเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับซึ่งผมจะไม่ขอเล่นให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกันที่โซนถัดไปแล้วกันนะครับโซนถัดไปนะครับขอมาดูกันที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตรงลูกแก้วทางด้านขวาล่างนั่นเองนะครับโดยนะครับเจ้าตัว Snow Globe นี้เนี่ยนะครับที่เป็นลูกแก้วทางด้านขวาล่างเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นโบนัสนะครับของเจ้าตัว Snowflake นั่นเองนะครับซึ่งทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆทำการเล่นมินิเกมนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัสนะครับของตัว Snowflake มานั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวโบนัสของ Snowflake เนี่ยมันจะทำการสะสมนะครับอยู่ในลูกแก้วใบนี้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถที่จะสะสมได้สูงสุดเนี่ย หนึ่งพัน Snowflake นะครับต่อ หนึ่ง ลูกแก้วนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะรับนะครับเจ้าตัว Snowflake อันนี้เนี่ยนะครับที่สะสมอยู่ในลูกแก้วเนี่ยนะครับได้โดยการใช้ Robux นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ในการซื้อเจ้าตัว Snowflake ที่อยู่ในลูกแก้วนี้ออกมานั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้าตัว Snowflake ที่อยู่ในลูกแก้วนี้เนี่ยมันจะคุ้มกว่าการที่เราซื้อ Snowflake จากร้านค้าโดยตรงนะครับเพราะว่านะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้เนี่ยมันใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux สมมุติว่าเราสะสมเจ้าตัว Snowflake เนี่ยนะครับครบ หนึ่งพัน อัน แล้วเราใช้ Robux หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ในการซื้อ Snowflake หนึ่งพัน มาเนี่ยนะครับเราก็จะได้ Snowflake นะครับ หนึ่งพัน Snowflake ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยใช้ Robux ซื้อเจ้าตัว Snowflake โดยตรงเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน Snowflake เนี่ยนะครับมันราคาประมาณ สี่ร้อย Robux เลยนั่นเองนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายฟาร์มแล้วก็สามารถที่จะซื้อเจ้าตัว Snowflake นี้ได้ด้วยเนี่ยนะครับผมก็แนะนำนะครับเพื่อนๆให้ซื้อเจ้าตัว Snowflake ผ่านทาง Snow Globe ตรงนี้เนี่ยก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องไปเล่นมินิเกมนะครับเพื่อนๆเพื่อรับโบนัสนะครับให้เจ้าตัว Snowflake ตรงนี้เนี่ยนะครับครบ หนึ่งพัน อันก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ Robux หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เนี่ยในการซื้อเจ้าตัว Snowflake ตรงนี้ได้แบบคุ้มๆไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ละกันนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ในส่วนของ Speedy Incubator กันบ้างดีกว่านะครับโดยในกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้ก็จะมีตัว Speedy Incubator เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาใช้เจ้าตัว Incubator นะครับหรือว่าเจ้าตัวเครื่องฟักไข่นะครับในกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็คือต้องใช้เจ้าตัว Snowflake เนี่ยครับในการปลดล็อกหม้อซะก่อนนั่นเองนะครับซึ่งหม้อเนี่ยก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับหม้อแรกก็จะมีราคาอยู่ที่ สามร้อย Snowflake นะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องการที่จะปลดล็อกหม้อเพิ่มนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะปลดล็อกเพิ่มได้เลยนั่นเองนะครับอ้อขออภัยนะครับเพื่อนๆหม้อในกิจกรรมปีนี้เนี่ยนะครับมีราคาเท่ากันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับหม้อละสามร้อย Snowflake นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆต้องการที่จะปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยนะครับหกหม้อเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟักไข่ได้ทีเดียวนะครับหกฟองเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Incubator หรือว่าเครื่องฟักไข่นี้เนี่ยจะมีความพิเศษนะครับมากกว่าเครื่องฟักไข่ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองนะครับข้อพิเศษของเจ้าตัว Incubator หรือว่าเครื่องฟักไข่ในกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องวาร์ปกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อฟักไข่นั่นเองนะครับซึ่งสมมุติว่าเราได้ไข่ในกิจกรรมคริสต์มาสมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะนำไข่มาใส่ไว้ที่เครื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องวาร์ปกลับไปที่บ้านนั่นเองนะครับก็จะประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสองก็คือนะครับเจ้าตัวเครื่องฟักไข่ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมี buff พิเศษนะครับก็คือสามารถที่จะฟักไข่นะครับได้เร็วมากยิ่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟักไข่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยก็หากเรานำมาใส่เจ้าตัว incubator ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะฟักไข่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อพิเศษนะครับของเจ้าตัว incubator ในกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับก็แนะนำให้ใช้เจ้าตัวเครื่องฟักไข่เนี่ยนะครับของกิจกรรมคริสต์มาสจะดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะฟักไข่ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆนอกเหนือจากเจ้าตัวมินิเกมนะครับต่างๆที่เราสามารถที่จะไปเล่นในวงล้อได้แล้วเนี่ยนะครับทางกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยเขายังมีมินิเกมนะครับเสริมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับโดยจะมีกองของขวัญนะครับที่เป็นกองภูเขาแบบนี้เนี่ยนะครับสุ่มเกิดเข้ามาในกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถที่จะใช้มังกรของเรานะครับพ่นไฟใส่เจ้าตัวกล่องของขวัญนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวกล่องของขวัญเนี่ยกระเด้งออกมานั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Snowflake เนี่ยนะครับ drop อยู่ที่พื้นนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะวิ่งมาเก็บเจ้าตัว Snowflake ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเล่นมินิเกมในวงล้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ผมคิดว่าในการฟาร์ม Snowflake เนี่ยนะครับฟาร์มจากเจ้าตัวกล่องของขวัญนี้เนี่ยนะครับมันจะได้เยอะมากกว่านะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพราะว่ากว่าที่กล่องของขวัญมันจะแตกออกมาเนี่ยนะครับ Snowflake มันก็ drop ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจากการที่กล่องของขวัญมันกระเด้งออกมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะวิ่งไปเก็บได้กล่องของขวัญหนึ่งกองเนี่ยนะครับเราได้ Snowflake ประมาณ ห้าสิบ อันเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าวิธีนี้เนี่ยนะครับฟาร์มเจ้าตัว Snowflake ได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับนี่นะครับเพื่อนๆกล่องของขวัญหนึ่งกองเนี่ยผมได้เจ้าตัว Snowflake มาประมาณ ห้าสิบ กว่าอันเลยนะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ในส่วนของร้านค้ากันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆในส่วนของร้านค้านะครับส่วนแรกเลยนะครับเป็น Accessory Store นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของของประดับมังกรนั่นเองนะครับก็เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ตัว Snowflake เนี่ยนะครับมาแลกของ Accessory นะครับหรือว่า ของแต่งตัวมังกรได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับแล้วก็จะมีชุด bundle ด้วยนั่นเองนะครับเป็นชุด Dark Ice Scale Set นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดหิมะดำนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี Light Ice Scale Set นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตน้ำแข็งสีขาวนั่นเองนะครับราคาก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อย Robux ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะได้ของตกแต่งมังกรเนี่ยนะครับแบบครบเซตเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของ Event Shop นั่นเองนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นของรางวัลในกิจกรรมคริสต์มาสที่เราสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Snowflake เนี่ยนะครับในการแลกซื้อได้นั่นเองนะครับชิ้นแรกเลยนะครับเป็น Candy Cane Preset Potion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นขวดเซตสีนะครับเพื่อนๆในการเปลี่ยนสีมังกรของเรานั่นเองนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย Snowflake นั่นเองนะครับชิ้นที่สองเป็น Santa Backpack นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น skin กระเป๋าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน Robux เลยนั่นเองนะครับอันที่สามนะครับเป็น Coral Theme Potion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นขวดเซตสีนะครับเพื่อนๆในการเปลี่ยนสีและเปลี่ยนพื้นผิวของมังกรของเรานั่นเองนะครับชิ้นที่สี่นะครับเป็น Winter Theme นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็น skin เกราะส่วนตัวนั่นเองนะครับจะมีราคาอยู่ที่ สี่พัน Snowflake นั่นเองนะครับชิ้นที่ห้านะครับเป็น Frostbite Potion นั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว Frostbite Potion นี้เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำยานะครับในการเปลี่ยนธาตุมังกรของเราให้กลายเป็นธาตุ Frostbite หรือว่าธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับถัดไปนะครับเป็น Snowflake Potion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ Frostbite Potion เลยนะครับโดย Snowflake Potion เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำยาในการเปลี่ยนธาตุมังกรของเราให้กลายเป็นธาตุ Snowflake หรือว่าธาตุเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับถัดไปนะครับเป็น Cranberry Theme Potion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นน้ำยานะครับในการเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนพื้นผิวของมังกรของเราเนี่ยนะครับให้กลายเป็นเซตสีนะครับของ Cranberry นั่นเองนะครับก็จะเป็นเซตสีแบบสีแดงๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับถัดไปเป็น Aurora Boreal Potion นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาในการเปลี่ยนธาตุมังกรของเราให้กลายเป็นธาตุออโรรานั่นเองนะครับถัดไปเป็น Eggnog Preset Potion นะครับอันนี้เป็นขวดเซตสีในการเปลี่ยนสีมังกรของเราให้กลายเป็นเซตสี Eggnog นั่นเองนะครับถัดไปเป็น Gingerbread Theme Potion นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี Jingle Bell Theme Potion นะครับแล้วก็มี Christmas Preset Potion นะครับทั้งสามชิ้นนี้นะเป็นขวดเซตสีนะครับในการเปลี่ยนสีมังกรของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นขวดเซตสีในการเปลี่ยนสีของมังกรของเราทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเลือกแลกกันได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าในปีนี้เนี่ยนะครับไม่มีไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับให้เราใช้ตัว Snowflake แลกได้นั่นเองนะครับสำหรับใน Event Shop นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีในหมวด Building นะครับอันนี้เนี่ยเป็นของตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาแลกกันได้นะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับในส่วนของหมวด Building นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนของ Event Shop นั่นเองนะครับส่วนถัดไปนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันในส่วนของทางด้านบนกันบ้างนะครับเพื่อนๆก็จะมีเจ้าตัวเพนกวินเนี่ยนะครับยืนอยู่ทางด้านหลังวงล้อสุ่มนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวเพนกวินนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมารับภารกิจนะครับเพื่อนๆเพื่อตามหานะครับเจ้าตัว Spy Penguin นะครับที่จะสุ่มเกิดนะครับอยู่ในบริเวณ Winter Wonderland นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัว Spy Penguin เนี่ยนะครับจะซ่อนอยู่นะครับซอกทุกมุมของเจ้าตัว Winter Wonderland หรือว่าเจ้าตัว map นี้เลยนั่นเองนะครับหน้าที่ของเพื่อนๆก็คือต้องไปตามหาเจ้าตัว Spy Penguin นี้นะครับแล้วก็กลับมาคุยกับเจ้าตัวเพนกวินนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับของรางวัลชิ้นใหญ่เลยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเจ้าตัวของรางวัลชิ้นใหญ่นี้เนี่ยนะครับเป็นของรางวัลนะครับเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะได้รับนะครับเจ้าตัว Snowflake นะครับรวมไปถึงไข่ในกิจกรรมคริสต์มาสปีนี้เนี่ยนะครับได้จากการตกปลาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในการตกปลาเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะมาหาจุดตกปลานะครับที่มีแหล่งแม่น้ำตรงแบบตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะอยู่ทางด้านหลัง map นั่นเองนะครับเพื่อนนี่นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมได้ไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเราได้ของรางวัลที่ rare ยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับเจ้าตัวมินิเกมเนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปตามของรางวัลที่เราได้จากการตกปลานั่นเองนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมได้เจ้าตัวไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยมันก็มินิเกมเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วอยู่ดีๆเจ้าตัวบ่อน้ำเนี่ยมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของวิธีการหาไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหาไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสในปีนี้นะครับเพื่อนเราสามารถที่จะหาไข่ได้นะครับทางหลอดทางด้านซ้ายมือหน้าเกมของเราเลยนั่นเองนะครับเพื่อนสังเกตได้ว่าจะมีระยะเวลาเนี่ยนะครับนับถอยหลังอยู่ทางด้านบนของหลอดนั่นเองนะครับหมายความว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่เวลาทางด้านบนของหลอดเนี่ยนะครับหมดลงไปเนี่ยนะครับไข่เนี่ยจะทำการเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วหน้าที่ของเราก็คือต้องไปตามหาไข่ที่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวไข่นี้เนี่ยนะครับจะสามารถเกิดขึ้นมาได้นะครับรอบๆ map Winter Wonderland เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยระยะเวลาของไข่เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นมานะครับทุกๆ สามสิบ นาที หรือว่าทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับหรือว่านะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากรอเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Snowflake เนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งร้อย Snowflake นะครับในการ spawn ไข่ขึ้นมาได้แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับโดยกดที่ทางด้านล่างของหลอดทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถใช้เจ้าตัว Snowflake เนี่ยนะครับหนึ่งร้อย Snowflake นะครับในการลดระยะเวลาของการเกิดไข่นะครับได้ ห้า นาทีนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าหากเพื่อนๆต้องการที่จะ spawn ไข่ทันทีเลยเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องใช้เจ้าตัว Snowflake นี้เนี่ยนะครับทั้งหมด หกร้อย Snowflake นะครับในการ spawn ไข่ขึ้นมาแบบทันทีเลยนั่นเองนะครับหรือว่าอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณ สิบเอ็ด นาทีนั่นเองนะครับซึ่งหากผมต้องการที่จะสั่งให้ไข่เกิดขึ้นมาแบบทันทีเลยเนี่ยก็ต้องใช้ Snowflake เนี่ยประมาณ สองร้อย Snowflake นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อ่ะเดี๋ยวเราไปรอตอนที่ไข่เกิดขึ้นมาเลยดีกว่าแล้วกันนะครับเพื่อนว่าหลังจากที่ไข่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องทำอย่างไรต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับระยะเวลาในการ spawn ไข่ของผมเนี่ยนะครับก็เหลือประมาณ ห้า นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งสมมุติว่าผมเนี่ยนะครับขี้เกียจที่จะมานั่งรอ ห้า นาทีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัว Snowflake เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้า Snowflake นะครับผมก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัว Snowflake ของผมเนี่ยนะครับในการสั่งให้ไข่ของผมเนี่ยนะครับ spawn ขึ้นมาได้แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ spawn ไข่ขึ้นมาแบบทันทีเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สี่ นาทีกว่านะครับเพื่อนๆกว่าไข่ของผมเนี่ยนะครับจะ spawn ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ ใช้ Snowflake ในการเร่งระยะเวลาเลยแล้วกันนะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับเพื่อนนี่นะครับตอนนี้เนี่ยไข่ของผมก็เกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าไข่ตัวนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้เล่นท่านอื่นเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะแย่งไข่ของเราไปได้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นไข่ที่เหมือนเกิดขึ้นมาให้เราโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากไข่ของเราเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีนะครับลูกศรเนี่ยชี้ไปทางที่ไข่ของเราเนี่ยนะครับอยู่ด้วยนั่นเองนะครับหน้าที่ของเราก็คือต้องบินไปตามลูกศรนั่นเองนะครับแล้วก็จะเจอกับไข่ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองบินตามลูกศรไปแล้วกันนะครับนี่แหละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เจอไข่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะกดเก็บได้เลยนะครับเราก็จะมีมินิเกมเหมือนไข่ทั่วไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็การกดมินิเกมไปนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับไข่นะครับของเจ้าตัว Winter Egg สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆก็เราสามารถที่จะเก็บได้สูงสุดเนี่ยสิบฟองนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับเรามาดูกันที่มังกรที่อยู่ในไข่บ้างดีกว่านะครับสำหรับมังกรที่อยู่ในไข่ Winter Egg สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆจะมีทั้งหมดนะครับแปดตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยระยะเวลาในการฟักไข่นะครับเจ้าตัว Winter Egg นี้เนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาในการฟักตัวอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับแต่ว่าหากเราเนี่ยนะครับใช้เจ้าตัว Speedy Incubator นะครับหรือว่าเครื่องฟักไข่ของกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะฟักไข่ Winter Egg เนี่ยนะครับได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็จะใช้ระยะเวลาในการฟักตัวเนี่ยนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่มังกรที่อยู่ในไข่กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับมังกรตัวแรกที่อยู่ในไข่นะครับเพื่อนๆก็คือเจ้าสกิฟเฟยนั่นเองนะครับโดยเจ้าสกิฟเฟยเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเกลือในไข่ฟองนี้แล้วกันนะครับจะมีโอกาสฟักได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตัวที่สองนะครับคือยูเรนนั่นเองนะครับยูเรนเนี่ยนะครับจะเป็นมังกรกวางเรนเดียร์นั่นเองนะครับจะมีโอกาสในการฟักตัวได้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะอยู่ในระดับ Epic นั่นเองนะครับตัวที่สามนะครับคือเจ้าอเวเฟยนั่นเองนะครับโดยเจ้าอเวเฟยเนี่ยนะครับจะเป็นมังกรกริฟฟินนั่นเองนะครับก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในระดับ rare นั่นเองนะครับจะมีโอกาสฟักได้ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตัวที่สี่นะครับคือเจ้าโทสเนอร์นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้ามังกรงาช้างที่ใครหลายๆคนรู้จักนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าโทสเนอร์เนี่ยนะครับจะมีโอกาสฟักได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจะอยู่ในระดับ Legendary นั่นเองนะครับตัวที่ห้านะครับคือโฮเลอร์นั่นเองนะครับโฮเลอร์คือมังกรนกฮูกนั่นเองนะครับซึ่งเจ้ามังกรนกฮูกเนี่ยจะอยู่ในระดับ normal หรือว่า common นั่นเองนะครับจะมีโอกาสฟักได้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเกลือในไข่ฟองนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะฟักได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเจ้าโฮเลอร์นั่นเองนะครับตัวที่หกเนี่ยเป็นมังกรตัวใหม่ที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาในกิจกรรมคริสต์มาส part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆคือเจ้า Hielochiim นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Hielochiim เนี่ยนะครับสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันล็อกอยู่นั่นเองนะครับซึ่งนะครับวิธีการปลดล็อกเจ้า Hielochiim เนี่ยนะครับเราต้องทำการเล่นตัวมินิเกมนะครับที่อยู่ในกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยนะครับให้ครบนะครับทั้งหมดสี่มินิเกมนั่นเองนะครับซึ่งมินิเกมที่เราต้องไปเล่นนะครับก็คือมินิเกม Nutcracker นะครับ Spy Penguin นะครับแล้วก็ Bakery นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ Santa Workshop นั่นเองนะครับเราเนี่ยต้องทำการเล่นมินิเกมนะครับให้ครบทั้งสี่มินิเกมนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถดูได้นะว่า เราเนี่ยนะครับเล่นมินิเกมไหนไปแล้วบ้างนะครับก็คือดูชื่อทางด้านล่างนะครับชื่อที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับคือมินิเกมที่เรายังไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับส่วนที่เป็นสีเขียวแล้วเนี่ยนะครับก็คือมินิเกมที่เราได้ทำการเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเล่นเจ้าตัวเบเกอรี่ไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็ต้องไปเล่น Nutcracker Spy Penguin แล้วก็ Santa Workshop นั่นเองนะครับเพื่อเป็นการปลดล็อกเจ้า Hielochiim หรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟักนะครับเพื่อนๆแล้วมีโอกาสได้รับเจ้า Hielochiim ได้แบบทันทีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมีชื่อว่าฟิลิเฟเรอร์นั่นเองนะครับโดยเจ้าฟิลิเฟเรอร์เนี่ยนะครับจะเป็นมังกรนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับในสัปดาห์ที่สองหรือว่าสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับเป็นเจ้านาดาวเลอร์นั่นเองนะครับโดยเจ้านาดาวเลอร์เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสฟักได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะอยู่ในระดับ Legendary นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของเจ้าไข่ Winter Egg สองพันยี่สิบสาม หรือว่าไข่คริสต์มาสในปีนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็ลองไปฟาร์มกันดูได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมที่จะไปเล่นเจ้าตัวมินิเกมทั้งสี่มินิเกมด้วยนะครับเพื่อทำให้ไข่ของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะฟักนะครับแล้วมีโอกาสได้เจ้าตัว Hielochiim หรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่ในปีนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มกันได้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากร้านท้ายคลิปนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์นะครับรวมไปถึงมังกรซีซั่นต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่เพจ Pxlz Dragon Shop อีกนั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมีมังกรมากมายหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ Facebook Fanpage เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ